ษายน 2565 สาธุสาธุนะครับผมเนาะสาธุสาธุนะครับขอให้ไข่นะครับซอยดลบันดาลพรนะครับ โชคลาภนะครับรัฐบาล งวด 16 เมษายน 2565 นะครับขอให้เลขธูปเบื้องหน้านะครับที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนะครับขอให้ไปปรากฏที่ นะครับเลขรัฐบาล3ตัวนะครับบ3ตัวไทยนะครับ ก็ขอให้ นะครับขอให้มีเลขสัก2ตัวก็ได้นะครับผมเนาะ ยังไงก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับนะขอให้ใครนะครับดันไซสุกไซนะครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีคุณน้ำแดงนะครับพิมพ์สาธุสาธุขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ พิมพ์สาธุสาธุขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับท่านใดเนาะสำหรับท่านใดอยากได้แนวทางสายด่วนรัฐบาลนะครับสายด่วนรัฐบาล สำหรับท่านใดอยากได้เนาะสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับที่เป็นตัวภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่างนะครับจิ้มลิงก์แล้วนะครับเพิ่มเพื่อนเสร็จนะครับสามารถพิมพ์ สามารถแจ้งแอดมินเพื่อรับสายด่วนรัฐบาลงวดนี้ได้เลยนะครับทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับเลขตัวแรกออกมาแล้วนะครับเลขตัวแรกออกมาแล้ว เห็นเป็นเลขอย่างพี่น้องนะครับสวัสดีคุณอภิชาตินะครับ คุณสมพรนะครับ คุณนิสลาสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับรัฐบาลงวด 16 เมษายน 2565 นะครับบอเฮงกับปังบอปังก็รวยนะครับบอรวยก็เป็นเศรษฐีนะครับ นะ3ตัวที่อยู่เบื้องหน้านะครับขอให้ไข่นะครับดลบันดาลพรนะครับขอให้ไข่ดลบันดาลพรขอให้เลข3ตัวชุดนี้นะครับไปโผล่ที่ นะครับ3ตัวไทยรางวัลที่1นะครับเนาะไม่3ตัวท้ายนะครับก็ขอให้เป็น2ตัวนะครับ เลข2ตัว ก็ยังดีนะครับผมเนาะสวัสดีทุกคนนะครับ พิมพ์สาธุขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับอย่าลืมนะจ๊ะเนาะหากท่านใดนะครับ หากท่านใด ต้องการนะครับต้องการให้กำลังใจนะครับหรือต้องการเข้ากลุ่มฟรีนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเนาะจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ สวัสดีคุณแสงเดือนนะครับสวัสดีครับทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรจ๊ะพิมพ์ขึ้นมาครับผมพิมพ์ขึ้นมานะครับคืนนี้เวลา 4 ทุ่มนะครับคืนนี้เวลา4 ทุ่มนะครับนะเราจะปล่อยเลขสายด่วนรัฐบาล16 เมษายน 2565นะครับใครที่รอได้เนาะนะครับใครที่ต้องการเลขสายด่วนนะครับย้ำว่าฟรีนะครับฟรีพี่น้องแล้วก็ฟรีตลอดชีวิตนะครับเขาฟรีตลอดชีวิตนะครับทุกคนสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ จิ้มได้เลยนะจิ้มได้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ มีใครนะครับมีใครสนใจสบู่ไหมเอ่ย มีใครท่านใดสนใจสบู่ไหมครับถ้าสนใจนะสั่งได้นะทุกคน <laughs> มาขายสบู่นะครับ <laughs> สบู่ขายเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บูซ่าเด้อ <laughs> ท่านใดสนใจสบู่นะครับเบยามินนะครับมิ้นคอลลาเจน soap นะครับนะใช้สำหรับ ล้างหน้านะครับล้างหน้าถูตัวนะครับใส่ได้หมดพี่น้องนะครับเนาะ2 in 1นะครับใครสนใจนะครับพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะครับนี่ตัวอย่างมีไฮเดอร์นะครับพี่น้องนี่นะครับตัวอย่างเนาะนะครับสบู่เบยามินนะครับใครสนใจสั่งได้นะจ๊ะ ถูกใจให้จัดไปนะครับถูกใจให้จัดไปนะครับนะภาวนาอย่างเดียวนะครับอย่าตรงกับเลขดังมันบ่ บางคนนะครับโอ้บ่ท่านแล้วนะครับบ่ท่านแล้วนะครับตรงกับเลขดังแล้วนะครับดังไม่ดังไม่รู้นะทุกคนเนาะนะครับ ดังไม่ดังไม่รู้นะครับแต่ที่นี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ใส่เลข3ตัวยิ่งดีครับผมยิ่งดีไปใหญ่เลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเพิ่มไฟนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทุกคนใจร้อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนใจร้อนนะ บ่เห็นจากเทือนะ เอา โอ้ยไฟอันนี้ ให้โต๊ะไก่ อ่ะ เห็นหรือยังทุกคนจ๋าเห็นหรือยังสบู่ใช้ดีมากค่ะ confirm นะครับ โอ้ยใส่ดีหรือคุณแม่นะครับนะ ถ้าไม่ดีนะผมบอกกล้ามาบอกดอกนะครับผม <laughs> เสียเจ้าของใจเย็นๆค่ะอาจารย์นะ <laughs> ผมกลัวทุกคนใจร้อนนะ <laughs> มาเร็วมาเร็วพี่น้องนะครับ รอนะครับเนี่ย เห็นเป็นเลขอะไรทุกคน25อะไรจ๊ะ25อะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ259บอกพี่น้องหรือ258 นะใส่ดีหลีนะครับผม ใส่ไปซื้อกับเขาก็ได้นะครับ สบู่ใช้ดีจริงนะ <laughs> สองอะไรจ้าทุกคน25อะไรเอ่ย25อะไรจ้า25อะไร สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะจิ้มด้วยกันนะครับปังด้วยกัน รัฐบาลวันนี้ ขอให้ทุกคนปังด้วยกันนะครับจับมือปังไปน้ำกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์ก็ใจร้อนค่ะนะครับ <laughs> ผมอยากทุกคนถ่าดนนะครับผมนะ เลยจุดให้เลยนะครับคือเมื่อกี้อ่ะคือผมไม่เห็นไฟแดงๆแล้วอ่ะทุกคนผมนึกว่าธูปมันดับนะครับเนาะนึกว่าธูปดับนะครับก็เลยแบบเพิ่มไฟเล็กน้อยนะครับ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับ เอาเบิ้งให้จบด้วยพี่น้องเบิ้งให้สุดนะครับนะดูให้สุดนะครับอาจจะเป็น9ก็ได้นะ อาจจะเป็น9ก็ได้นะครับ ดูให้สุดนะจ๊ะ มาแล้วอย่าลืมนะครับเดี๋ยวมาแล้วเสียเที่ยวนะทุกคนนะครับ โพเป็นเลขเก้านี่ว่าจังไหนนะครับ5 2 5อะไร เห็นเป็น25อะไรครับบอก9ก็0ครับผมนะไม่9ก็0ให้2ตัวนี้ไปก่อน นะ8น่าจะไม่ใช่แล้ว8น่าจะไม่ใช่แล้วนะครับ8น่าสิบแมนแล้ว ตัดทิ้งไปเลย25อะไรจ๊ะ ก่อนจากกันนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับผมนะ ถ้ามีแนวทางนะครับ ถ้ามีแนวทางเฮงๆปังๆนะครับก็จะได้มานะครับจุดธูปแบ่งปันกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมเนาะ ธูปขยับค่ะอาจารย์ฮะ ธูปขยับไปใช่ ธูปขยับไปไหน ป้าพี่น้อง250นี่เหลือ250จริงๆนะครับ ทุกคนดูนะดูนะ